Exclusive Visitor Program นำคุณพบประสบการณ์ชมงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด สุดพิเศษ ที่จอดรถฟรี สาม ชั่วโมงไม่ต้องวนหา รับบัตร Ultimate วี ไอ พี สำหรับ สอง ท่าน และบัตรกำนัล Starbucks มูลค่า สองร้อย บาท พักผ่อนเป็นส่วนตัวในลาวจ์ พร้อมบริการนำชมรถยนต์ที่สนใจ และตอบทุกคำถามที่อยากรู้ โดยพนักงานขายของแบรนด์ อย่าพลาด เพลิดเพลินไปกับการชมงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด แบบ Exclusive Visitor ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Impact เมืองทองธานี